สวัสดีครับผมผมโกโกบีนะครับหรือพบกับใครบ้างครับเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วเลยกู
เจวาเกมมิ่งครับ มึงอะมึงอะใครมึงอะ
คุย
เฮียสต็อปครับผมสต็อปครับ
stop ครับเย้ เย้
เย็ด
อยู่แบบไหนครับเนี่ยอยู่แบบ
อ่ะ
เย้เฮีย
ไหนครับเนี่ยอยู่แบบไหนครับเนี่ย
แมปแมปอะไร
โกโก้บีนครับ
แมปไอสัตว์ไม่ใช่ชื่อช่อง
<laughs> อ่าโจโจ้ครับแบบโจโจ้ครับ
โจโจ้พ่อหวีเดอะมี
The The Mimic ครับ The Mimic ครับอยู่ The Mimic ครับ
เดอะมิมิกอ่า
chapter สุดท้ายครับ chapter สุดท้ายฮาโลวีนครับ
chapter สุดท้ายละ
มันเห็นนะอะไรอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมันเป็นที่เผาเว้ย
ซึ่ง มึงดูทางมาดิ อย่าบอกนะว่า
ไปมา รีบเก็บรีบเก็บ
มันต้องหาจังใดอีกแล้ว
ไปนั่งไปนั่ง หากุญแจไปเปิดน่าใช่เขาบอกกูรู้กูรู้โอ้กูติดอะไรเนี่ยไปดึงกูจะไม่ให้ให้คนดูเขาเสียอารมณ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกูจะใช้เวลา
ติดเก้าอี้วะ
อยากให้เสียง
เจ๊พอละไปดิตรงนี้
ไปเต้ยหากุญแจเต้ย
ก็หาอยู่เนี่ย
ช้างมันเปิดได้
ไม่รู้มันเปิดไม่ได้เว้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
โอ้ยเฮีย เฟรมเฟรมมึงตรงไปดิ
มึงก็ไปดีควาย
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
เสียงเฮีย
มันตรงนี้คือที่เผาไว้เพื่อน ปิดได้ไหม
เฮ้ยอะไรอะกดได้อะ
อุ้ย
อะไร อะไรมึงอุ้ยอะไรมึงมึงบอกกูบ้างดิว่ามึงอยู่อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่กูได้ยินเสียงไง
เสียงอะไร
เสียงไงอุ้ยไง
เออเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงมึงกำลังคนมึงขาดลมหายใจไอ้เฮีย
เออ กูได้ยินเสียงใครเคาะอะไร เฮ้ยต้องไปหากุญแจไปเพียงปะหากุญแจสีเหลืองอะ
เฮียผี เฮ้ย
ไหน
บ้านมึงไอสัตว์ตกใจหมดเลยเฮีย
อุ้ยเหี้ย อะไรวะ ไหนอะกูไม่เจอใครเลย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
ไหนวะ ไปไหนกันแล้ว
ไปทางนี้เฮีย
โอ้ไม่ได้เล่นนานไอ้เฮียโอ้ หมดกันเขารู้สึก
กูก่อน
ไปกรีด
ไม่มี เตียงนี่แหละ นี่ไง เพื่อนมึงจะมานี่ทำไมอ่ะโอ้มาก็มากันหมดเลยเฮียผีก็มานี่หมดดี ไปที่
ไม่มันมันเป็นวงมันมันวงเป็นวงกลม
ใช่เหรอ
เออ ไม่ได้ตามมาถึงนี่เหรอ
เหี้ย อะไร อะไร
เพื่อนเราต้อง
มาแล้วมาแล้ว
เราต้องไปที่เดิมเพื่อน
เฮ้ย
หนึ่งสองสามไป
เอา
แมว
มันเป็นล้อมเป็นวงกลมไม่เฮียมันวิ่งแบบเดินเป็นวงกลมอะ
เพื่อนไปหากุญแจอีกสองอัน
มึงไม่ดับไฟอ่ะ
ดับไฟเฮียอะไรวะ เฮ้ยผีผ่านหน้าเฮีย
ก็บอกอยู่ผีมันเดินวงกลมแยกกันแยกกัน
ใครไม่ต้องช่วยกันหาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่บอกกูเดินวงกลมไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ยอยู่โหงโหงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหากูคน
เหี้ย
นี่
แรกเลยไอ้สัตว์
กูเจอกุญแจแล้วเพื่อน
เหมือนเพลงตัวแบกอ่ะ
เออใช่กูตัวแบก
อ่ะดีฟิล์มอยู่เนี่ย
กูกำลังไล่หาอยู่เลยไอ้สัตว์
กูว่าอยู่ๆทำไมมันซูมวะอ๋อ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ซูมไอ้เหี้ย
กูรู้เลย
ไปเลยไปหากุญแจเลยไปหากุญแจอีกอันนึง
ไปกูมาเต้ย
กุญแจ
แล้วก็ไปหากล่องอีกอันนึงไปหากล่องอีกอันนึง
กุญแจ
เต้ยตามกูดิไอ้เหี้ย
ตามอยู่
ขาสุดท้ายแหละโอ้กูเฟี้ยวไปละเพื่อน
ห้องนี้ไม่มีห้องนั้นน่ะ
ตรงนี้ไม่มีเหมือนกัน
อันสุดท้ายไปหากล่องด้วยเพื่อนไปหากล่องอันนึงแล้วก็ไปหากุญแจอีกอันนึงเข้าใจไหม มันจะเป็นกล่องที่เป็นเป็นแบบสำหรับสำหรับสำหรับไขอ่ะ
หาอยู่
ฟิล์มมึงล่อไปทางอื่นให้เขาหน่อยได้ปะ
ไปดิอะ
มันมันเร็วมากเลยมันล่อไม่ได้
จะรอดยังไงไอ้เหี้ย มาแล้วเพื่อนตาย
ฟิล์มล่อไป
อ้อ
ไอ้เหี้ยมันหากูเลยเนี่ย
รอก็เหี้ยมันไว มันไวเพื่อนไอ้เหี้ย
เออ
ต้องให้
จะรอดยังไง
เอางี้ดีกว่ามึงล่อไปไอ้ห้องอื่นอะล่อคือมันเดินวนอยู่ใช่ปะให้มันเห็นมึงตามไปห้องอื่นแล้วกูวิ่งไปทาง
โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยหาเนี่ยหน้าตามันเนี่ย
เออหัวโล้นๆกูจะตบให้เลย
มึงตบเบ้าตาหลุดไอ้เหี้ยตาจะหลุดอยู่แล้วน่ะ
<laughs> ไซตามะ
เซนเตอร์มา
มึงตบเบ้าตาหลุดไอ้เหี้ย
ไงอีกอะ
เลี้ยวซ้ายเพื่อนเนี่ย
แต่เอ๋
ไง
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เหี้ย เอ้าจะ ทำไมไม่รอดวะเพื่อน
เยี่ยม
กูตาย
เพื่อน
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์เกือบหลุดมือไอ้เหี้ย
กูได้กุญแจแล้ว
สวย อยู่ไหนที่เนี่ย
ไอ้โบโบอยู่ไหนโบ
โป้เฮีย
โบไปไหนวะ
ไป
นี่ไงไอ้โบ
เหี้ย
ไอ้โบไอ้โบ
ไอ้โบโบกัดไอ้บีไปโบ
เนี่ยไอ้สัตว์รู้ยังไงเหี้ยมึงรู้ยังไอ้สัตว์อยู่ไหนอ่ะ อยู่หน้ากูเลยเนี่ย
กูรู้แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ห้องไอ้ห้องที่ไปเอากุญแจเว้ยไปห้องที่ที่เอาฟักทอง
มันทำฝั่งนู้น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 นี่เอาทางนี้
เออว่าไปเอาก่อนดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยผีออกผีออกมาผีออกมา
ไม่ใช่คนละฝั่งเพื่อน
มันเดินไปหามึงอ่ะ
แต่มึงแล้วเพื่อน
ควยรอดเฮีย
โอ้โหเหี้ยรอด
โคตรน่ากลัวเลยเหี้ยเนี่ย
คนละฝั่งเพื่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนู้นนู้นฝั่งนู้น
ฝั่ง
เออที่แปล
ฝั่งนี้เนี่ย
นี้
กุญแจอะ
ไม่
ทางกุญแจฝั่งนู้น
กุญแจกูเอาแล้วกูบอกอยู่กูได้กุญแจแล้ว
เออพี่
เอาเหรอ
กองเปิดฝั่งนี้กองเปิดฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปฝั่งนี้
โอ้
ฝั่งนี้
โอ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ไม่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  ไอ้เหี้ย
ตายเหี้ย
เพื่อนไปลอย
เดี๋ยวให้มันเดินผ่านไปก่อนเพื่อนให้มันเดินผ่านไปก่อนรอยังไงนอกจากให้มันผ่านไปอย่างเดียวอ่ะ
ลอยกู ไม่เพื่อนมึงลองไปไอ้นี่ดูก่อนไปไปเช็คสถานการณ์
โอ้ยเหี้ยมันกลับมาแป๊บเดียวเพื่อนดูมันวิ่งด้วย
เอางี้ล่อไปไกลๆเอาปะล่ะเดี๋ยวกูล่อไปไกลๆเอาปะล่ะ
เหี้ยพูดเหมือนมันง่ายไอ้เหี้ย
ลองไปดูก่อนเดี๋ยวมึงไปลองไปดูสถานการณ์ให้ก่อนกูมีกูกูมีกูคนเดียวเนี่ยที่มีกุญแจเนี่ยไอ้สัตว์
ไปดิไปได้แล้วไปไปเถอะมันมันผ่านไปแล้ว
โบ
ใช่เหรอฝั่งนี้นะ
ไปสิ เออ ไป อ่ากูไม่ได้ไอ้เหี้ย
ได้แล้วเพื่อน
มากูแล้ว
ฟิฟิ
มากูแล้ว โดนหลอก
เออ
รอมึงให้สุดๆแล้ว
กูรออยู่ฟิกูรออยู่
ฟรีเพี้ยเลย
เออสานต่อเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย นี่ไงนี่รออยู่
ไปไม่ได้เพื่อน
ทำไม
ลองดูดิ
รอไงเพื่อนมึงก็ไปตายสิเหี้ยมันให้มันไล่มึงอ่ะ
อ้าฮ่าจบไอ้เหี้ย
เออ
กำลังจะวิ่งไปเลยคุยเธอ
ไปต่อไปจุดเทียนเพื่อนช่วยกันจุด
นะ นะครับครับ
ห้าคนดิ
เดี๋ยวมึงแปลถูกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
หกคนดิ หกคนดิ
ใช่ไง
ไปประจำจุดไหมอ้าวเหี้ยมันมาว่ะ
ไม่ได้ละ
เตยปะ
What it อะไรอ่ะ แวนาทีครึ่ง อะไรอย่างเหรอ
คนเคยผ่านแล้วมันสอนไง
พีท อะไรอย่าง เว้ย งงแป๊บ
ไอ้เหี้ยมาที่กูตายสัส ที่มึงมาเป็นโค้ชไปเนี่ยมึงไม่ทำอะไรเลยเนาะไอ้เหี้ย
เสียงหัวใจเราเหรอวะตึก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 
จริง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 
รอดไอ้สัสเอ้ย เหี้ย
นาทีครึ่งไง
เอ้าเหี้ยกูโดนไอ้สัตว์
เริ่มจุดเริ่มจุดก็คือเริ่มนับ
ให้ให้ฟิล์มอยู่ข้างบนก็ได้ดิ ให้ฟิล์มอยู่บนไก่
เหี้ยอะไรควายเลี้ยงตายห่ารัวๆเลยเนี่ยลองให้กูอยู่ข้างบน
กูอยู่บนอยู่กูอยู่บน
เว้ย ไปเลยสเตย์ไปคือตี
มันมามันมา
ช่วยชั้นสองดิ
ชั้นสามกูจุดหมดแล้วชั้นสามกูจุดหมด
สองสองสอง
ชั้นสองไปดูชั้นสอง
กูดูชั้นล่างเอง
ชั้นบนกูมาแล้ว ไว้เหอะโคตรไกล
จุดแล้วครบครบข้างล่างครบข้างล่างผ่านชั้นสองไงชั้นสอง
ชั้นสามครบชั้นสามครบ
สวยห้าวิอ่ะชั้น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 สองห้าวิอ่ะสามสองวิแล้วหนึ่งวิ
ดูดิเต้ย
จุดดิ
กูอยู่ชั้นสาม
ชั้นสามเพี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหได้บอกอยู่ชั้นสองหมดกันมึงเชื่อกูเกมหลุด
ไปอะ จบแล้วเฮียแพ้
เออเชี่ยไม่มีใครจุดด้วย
ไปจุดทัน
ไม่มีใครจุดเพื่อน
เนี่ยจุดทันเฮียก็จุดทันโอ้ยเกือบเฮีย
เฮ้ย คุย
เฮ้ยมึงอยู่ชั้นสองไปเลยไอ้ชั้นสามชั้นสามมึงให้ไอ้ไอ้ไอ้เพลงไปเลย
ผีดิ กูวิ่งจู้ผีอยู่ในไอ้เหี้ย
จุกทำไมวะ
ก็ผีมาไล่กูเนี่ยกูวิ่งติดมุมอยู่เนี่ย
เออโค้ดกูมาแล้วโค้ดกูมา <laughs> โค้ดกูมา
เชียรอไอ้สัสไปเถอะไปเถอะไปเถอะสวย
เฮ้ยชั้นสามฝั่งนู้น
เฉยผีก็ไล่กู
ชั้นไหนวะน่ะชั้นสอง
ชั้นสามไอ้เหี้ย
สาม
เหี้ยมันก็ช่วยจุดนี่หว่ามันก็ช่วยจุดนี่หว่าเพื่อนมันก็มาช่วยกูจุดอยู่
เฮียฟิวโดนผีไล่
เย้ยรอไอ้สัส
เฮ้ยชั้นสองไอ้เหี้ยชั้นสอง
ไอ้เหี้ยกูโดน กูโดนไอ้สัตว์
สามสิบโอ้โหคุยจะหมดแล้วที่เดิมเลยไอ้ชั้นสองเนี่ย
จุดแล้วจุดแล้วกูจุด
คุยเหอะ
เฮ้ย
ต้องให้เสียฟรีมาเฮียเสียฟรีมาเอง
กูกำลังจะวิ่งไปจุดอันที่แรกแล้วผีแม่งซูมไล่กูเหี้ย
เชี่ยทันไหมนี่ยี่สิบแปดยี่สิบสามคุยทำไมดูดูแบบวุ่นวายมากเลยวะ
ไอ้เหี้ยผีแถวนี้เนี่ย
เซียววิอ่ะมึงดูอันที่มันใกล้หมดอ่ะเพื่อนสิบสี่อ่ะสิบสี่สิบหกอ่ะนะมึงช่วยดูดิสิบสามไอ้เหี้ย
ไปไปได้ครับ ไปดูอยู่ข้างล่างอ่ะดูอยู่ดูอยู่
จะหมดแล้วไอ้สัตว์จะหมดแล้วสองอ่ะน่ะสองมาแล้วข้างบนชั้นสองสวยทันไหม
เฮ้เฮ้เฮียอะไร
เฮ้ยรอดเฮีย
เหี้ยรอดไอ้สัตว์
อีกสองอีกสองอดทนไว้
อดทนไว้
โอ้ย
วุ่นวายมากเลยเจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะเจ็ดชั้นชั้นสี่สี่ชั้นเจ็ดชั้นสองละหนึ่ง
ชั้นชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
นี่เหี้ย
ชั้นสาม กูกูกู
ต้องไปจุดให้ไหม
กูกูกูเองกูเองไม่ต้องไม่ต้อง
เพียววิ่งขึ้นไปแล้ว
จุดแล้วจุดแล้ว
อุ้ยเหี้ย
อ่ะมีมีหนึ่งไงชั้นสามป่ะน่ะ
กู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 
จริง จุดจุดจุด
จุดจุดจุดแล้วจุดแล้ว
สวยสวยสวย
อ้าวเด้เฮ้ยผีไล่เหี้ย
เฮ้ยพันปี ยากนะเว้ยกูบอกไว้เลยแค่แบบจุดให้แบบไม่ให้ดับ
เอ้ยอย่าให้เทียนดับ
ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสอง
ชั้นสองที่เดิมเลยไอ้เหี้ยมันทำไมเป็นที่อะไรกับที่เดิมเนี่ย
กูวิ่งอยู่
สามสิบหกสิบ หกสิบเก้าสามสิบหก
ไอ้เหี้ยกูโดนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเต้ยมันโดดจังเลยคุย
ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่มีประตูแอบหรือไงวะกูถาม
กูแอบอยู่แต่กูจะวิ่งไปจุดกูจุดไม่ได้ผีมันอยู่แถวกู
จุดแล้วมีคนจุดแล้ว
โอเค
สิบวิเก้าวิ ชั้นสองอ่ะชั้นสองเออพี่อ่ะ
โอเค ไอ้หัวไอ้หัวเขียวโดนผีไล่แบบ
แต่ไปดิเฮีย เจ๊งเจ๊ง สวย
หมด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 ชั้นชั้นชั้นสองมีไหมชั้นสอง สองไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยวิ่งกลมๆสุด
เฮ้ย ไม่มันต้องวิ่งไปวงกลมเว้ยถึงจะรอดจากผีเว้ยไอ้เพื่อนชั้นล่าง
ไอ้เหี้ยวิ่ง
ใช่ใช่
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
กูรออยู่กูรู้อยู่
ชั้นสองที่เป็นสิบเอ็ดวิอ่ะ
เออกูเห็นอยู่
ยี่สิบเจ็ด
ดาวแล้วน่ะ
ยี่สิบเก้าเฮ้ยด่านนี้รอดด่านนี้รอด
จุดต่อเลยน่ะ
รอดรอดรอด
วิ
ไอ้เต้ยจุดต่อเต้ยชั้นสองอ่ะ
สิบหกวิของใครน่ะสิบหกสี่น่ะ
สวย หกสิบสี่
ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสอง
ไอ้สัสเอ้ย
เก้าวิละ สี่วิกูดูอยู่ห้าวิ
ห้าห้าแล้วของกูของกูเก้า
ตายให้เราดูตรงนั้น
สามวิ
เนี่ย ตายจริงด้วยไอ้เหี้ย
แม่งไม่ขึ้นที่กู เหี้ยแหกปากไม่หยุดเลยทีนี้ ว้าย
เฮ้ยควายไม่เดี๋ยวนี่ดิ
ใครอะใครเป็นไรอะ
จะเสียงดังที่เพื่อนใจเย็น
จุดจุดก่อน
ผีแหกปาก
ทำให้แบบ
ไอ้ที่อ่ะจุดก่อนไอ้สัส
ไม่หยุดเลย มันสามมันสาม
ชั้นสามไอ้เชี่ยกูกูเองเนี่ยวันนี้
ชั้นสองน่ะห้าวิสองวิน่ะ หนึ่งวิแล้วน่ะ
ไหน อันนั้นชั้น
ชั้นสาม
บนน่ะ
สาม
ชั้นสามเพื่อนชั้นสาม
ใช่เหรอถ้ามันมันตรงกับชั้นสองวะ
มันดูแบบนี้
ชั้นสามเพลงชั้นสามศูนย์
ดูอยู่โหไอ้เหี้ยมันมันจะไม่ถึงเวลาไอ้สัตว์ถ้ามันฮะถ้ามันสามสิบวิค่อยมาเร่งกูไอ้เหี้ย
เอ้ย
คุยเหลือเป็นนาทีเลยมึงควรไปดูของตัวเองก่อนไหม อันนี้ก็จะสามสิบอุ้ยเหี้ยทันไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยทันโอ้ยกูจุดทันไอ้สัส
ไอ้เต้ยชั้นมึงหมดยังหมดแล้วช่วยกูหน่อยเพื่อนมันมีสอง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สองอันไอ้เหี้ยเหลือสองอันมึงช่วยมึงไปจุดด้านซ้ายเพื่อนสิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดวิอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างรอดไอ้เหี้ย
เชี่ยไม่ทันน่ะคุยเหอะ มันจะหมดปะ
หกวิน่ะ
ไอ้เหี้ยชั้นสองไอ้สัส
สาม
ตรงเนี้ยทันทันไหม
ทัน รอดไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เหี้ยเอ
เอ้อ
ย
แม่งเกือบไม่รอดเชี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สักทีเถอะ
จะกดอะไรคลิปไปเนี่ย
อัดดีอัด
เออ
โอ้ย
เนี่ย
อันนี้ก็ไปจุดอันนี้จะมีผีไล่ตัวเดียวให้ไปให้ไปให้ไปจุดมันจะมีอยู่สามอัน
โอ้อะไรวะเนี่ย
จิฟเจสจิฟเจสจิฟเจส
มันจะมีฟักทองอันใหญ่เลย มันมันจะเพิ่มเช้าปกติไว้เพื่อน ให้ไปเอาเลย
ตามพี่เข้าไปเดือยไอ้เหี้ย
ไม่มันจะมีให้ให้เราจุดให้ไปเรื่อยๆเพื่อนอย่าให้อย่าให้มันดับหมดไม่งั้นก็โดนนี่เหี้ย
มีกี่อันเนี่ยฟักทองเนี่ย
สามสามสาม
เนี่ยพวกเรา
อย่าให้ดับอ่ะอย่าให้ดับ
หาไม่เจอว่ะ
จุดเดียว
ไม่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเหมือนเทียนเพื่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นเหมือนเทียน
นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว
หกเว็บเหรอหกเที่ยอะไร
นี่ใช่ป่ะ
ไอ้ฟ้าแป๊บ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 ไม่หยุดเลย
เหี้ยเหมือนกูเล่นเกมไม่ดีอยู่เลยเกมที่มันไอเนี่ย
เดเดบาเดไลท์อ่ะ
เออเหี้ยผีไล่ตบอ่ะ
เออใช่นี่ไงเนี่ยมึงเห็นไหมที่มันจะเป็นแบบเครื่องหมายแจ้งเตือนอ่ะ
แล้ว ใช่เลย
น่ะผีมาแล้วน่ะไอ้สัตว์
โอ้โหตัวเฮียเลยดีอ่ะไอ้เฮ
ลุกีได้ไหมเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยกูจะรอดไหม
ย ตัวเฮียอะไรวะน่ะ โอ้โห สัตว์เป็ดหัวฟักทองว่ะ
โอ้โคตรนานเพื่อนจุดที ก็ยากอยู่ดีกว่า
กูบอกอยู่ยาก
เฮ้ยทันเว้ย
เฮ้ย
โอ้ร้อยกว่าวิไอ้เหี้ย
ทันหมดทันหมดทันหมด
เฮ้ยหมดแล้วไอ้เหี้ยร้อยควิร้อยควิ เฮ้ยกูว่าไม่ทันว่ะร้อยควินี่มันอันนี้มันสองนาทีใช่ไหมมันร้อยยี่สิบไอ้เหี้ยเราลองมานั่งจุดอีกรอบหนึ่งอะ จะทันเหรอวะ
ทัน
เดี๋ยวเพลงมึงแน่ใจว่ามีตัวเดียว
มีตัวเดียว
มึงแน่ใจ
กูไม่รู้ว่ามันมีเห็นกูเห็นเขาบอกมีตัวเดียว
ว่ามีสองนะเว้ย
มีตัวเดียว
สอง
เนี่ยนะไอ้เหี้ยมีสองกูขึ้นข้างบนดูแป๊บนึง
เสียงเหี้ยเรื่องผีเนี่ยไอ้เหี้ยมึงตั้งใจดูเหี้ย
กูดูอยู่เนี่ย
เสียใจว่ะ
เฝ้าคนละจุดมันมีบ้านปะเฝ้าคนละจุดเลยปะ
เฝ้าเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยจะหกสิบเนี่ยกูเฝ้าหกสิบเก้าเนี่ย
เชี่ยไล่กูเชี่ยมาไล่กู
ตามไปเลยตามไป
อ่า
ขอให้ผ่านเถอะไอ้เหี้ยเหี้ยเริ่มใหม่แล้วนะ ไอ้ด่านสองอะยากลำบากสุด
พี่เขาหนีอ่ะ
มันก็ต้องหนีแหละ
มันต้องมีคนรอดไว้คนหนึ่งเปล่าวะเดี๋ยวกูไปรอเองดีกว่าให้พี่เขาจุดประจำอยู่ที่ยี่สิบสาม
จะรอดไหมเนี่ยกูจะตายถ้ากูตายกูก็จบเลยเนี่ย
ไอ้เต้ยไอ้ตรงสิบเจ็ดไปดูยังสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดอยู่ไหน
กูอยู่ กูอยู่สิบสี่กูสิบสี่
เออ
กูอยู่สิบกูอยู่สิบกูอยู่สิบ
กูอยู่สิบสี่เพื่อน
กูจะตายเพื่อน จะตายหรือเปล่า กูจะตายเฮีย จุดนี้จุดนี้กูรอให้กูจุดนี้
กูอยู่อีตรงหกเพื่อน
จุดนี้จุดนี้
ห้าวิ
โอเค โอเคอีเหี้ยฝั่งนู้น
ของกูจุดได้ของกูจุดได้
เออทัน
ผีมาเฮียโอ้โ
อีเหี้ย
ไม่น่ากลัวเลย
ห
ไม่น่ากลัวนะเว้ยเฮีย เฉยๆเลยกลัว กระจอกไอ้เฮีย
เออวิ่งโคตรช้าวิ่งช้าก็เฮียแล้วมาหากูแล้ว
ฟิล์ม แล้วมึงสัง ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม แล้วมึงสังเกตไหมว่าเป็นครั้งแรกที่กูเล่นแบบผีครั้งนี้กูไม่หลุด
เออดีแล้วไอ้เหี้ย วิ่งไล่กูเนี่ยไอ้เฮียโอ้โหตัวโคตรใหญ่ไอ้สัส
กูประจำที่อยู่ที่เดิมนะเพื่อน
ผีเต้นหัวฟักทองครับ
กูกูประจำที่อยู่ที่เดิมนะ ไปให้ไกลเพื่อน
ติดใจกูไอ้ เฮียนี่อยากเจอมาตรงไอ้เฮียเนี่ย
ไปให้ ไปให้ไกลเพื่อนอย่าหยุด
โอ้โหมันมันไม่หยุดไงมันไม่หยุดตามกูไงไอ้เฮีย มามึงไปไหนอะไปดิโอ้โหสุดยอดไม่ไปไหนด้วยไอ้เฮียติดใจอะดิ เดี๋ยวกูทำก๋วยเตี๋ยวให้แดกว่างๆก่อน
เจ๊
ตามเลย ตัวเดียวก็ไอ้เฮียแล้วสองตัวไอ้คุยไอ้เฮีย
ก็บอกอยู่ว่าสองตัวไอ้สัตว์
คุย ตามกูเนี่ย
จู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  สัตว์ถ้าไม่ติดกูทำฟักทองแดกแม่งเลยไอ้เหี้ย
เออ ต้องรีบต้องรีบยังไป ศูนย์วิด้วยน่ะ ศูนย์วิใครน่ะ
ไม่ติด
กูกูเพื่อนโดนกูโดนไล่ เรียบร้อยไล่กูดิไล่กูสิ
สวย
โอเคสวยงาม
ไล่กูสิมาดิ
รอไป
โอ้โหสองตัวเฮีย
โอ้โหมันตามกูจริงๆนะเว้ยไอ้เฮียมันไม่ไปไหนเลยนะเว้ย
สองตัวเฮียสองตัวเพื่อนกูรอมาหาพวกมึงแล้วเต้ยเต้ย
ตรงกูตัวหนึ่ง กูตัวหนึ่งตรงกูตัวหนึ่งไอ้เฮียสามตัวไอ้เฮีย
เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วมาหากู
เต้ยกูพา
ไอ้หัวกู
อะไร ที่อะไร เต้ยกูพาหาพวกมึงแล้วเต้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่ของกูเงียบๆนานแล้วนะไม่มีใคร
เฮียเอ้ยตรงกูตัวหนึ่ง
ไม่ของมึงมีบ้านเว้ยเต้ยของมึงมันมีบ้านอ่ะมึงเลยรอดอ่ะเต้ยมึงอยู่ตรงกูดิ
มาเยี่ยมกูนานแล้วนะ อ่ะแล้วพวกมึงไม่มีบ้านเหรอ
กูไม่มี
ไอ้เฮียนี่
ของกูป่าล้วนๆ
หัวหมอไอ้สัส กูนี่ดำลงลงหญ้าไปเลยแค่กูอะ
โอ้โห
เฮียกูวิ่งจนหญ้าจนเตียนเฮีย
เนี่ยมันโป้งเป้งโป้งเป้ง อ๋อกูเจอละเพลง <laughs>
สงสัยต้องอยู่กับไอ้เต้ยแล้วล่ะกู
ว้าว
ผ่านตรงนี้ผ่านตรงนี้ผ่านสวยอีกสองอีกสองเพื่อน
สัตว์รู้สึก
โอ้ยกูจะไปจุดไหนเนี่ย
มันไล่กูอยู่เนี่ย กูจุดไม่ได้ไอ้ฟิล์ม
ห้าสิบค่อยจุดห้าสิบค่อยจุด
เอ้ยกูจุดฝั่งไหนกูกูจุดฝั่ง
เวลาตั้งเยอะไม่ต้องกลัว
มัน
ใจเย็น
ไหนเนี่ย
ยืนตรงฟักทองเนี่ยมันยืนตรงฟักทอง
กูไปรอให้กูไปรอให้ จุดเลยไอ้เพลงจุดจุด สวยไปอันต่อไป เดี๋ยวกูรอให้เพลงมึงเตรียมจุดเลย
ไปอยู่กูกูไปด้านขวานะ ด้านขวามีจุดยังด้านขวาไม่ยังไม่มีจุดไอ้เชี่ยเฮ้ยกูจะตายเพื่อน
เออ ตัวที่อะไร ตัวที่อะไรอ่ะ
เออกูโดนอะไร
เอาอีกแล้ว
หรือด้านซ้ายได้ด้านซ้ายมึง
ใช่สายกูเนี่ยไม่มีใครมาเลย
เต้ย สามสิบวิไอ้เชี่ย เต้ย
รอไว้รอไว้ใครรอน่ะ
จุดแล้วจุดแล้ว
กู เฮ้ย
จุดนี้น่ะ
จุดยังอะ
ใครบอกจุดแล้วว่า
ฝั่งงูนนะฝั่งงูนนะ
ไม่ใครจุดเลย อุ้ยเฮีย กูรอให้เลยนะเว้ย
โอ้กูตายเฮีย
กูตายโอ้ไม่รอดหรอกไอ้สัตว์
โอ้ ไม่รอดเจอกูป่ะ
แล้วใครบอกจุดแล้วไอ้
พี่เขารออยู่ไอ้เฮีย
ไม่ได้แชร์
น่าจะอันสุดท้ายละ
อันสุดท้ายละ เป็นอันสุดท้ายที่กูจะได้เจอเธอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่คือสิทธิ์สิทธิ์
ปิ้งเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
ผีไล่กู
ไปทีมดีใจด้วย ไล่กูเหมือนกันปัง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 หน่อยกู
สามวิสามวิสวยหมด
เย้
อ่าเฮ้ฮะยังไม่จบอีกเหรอ
อ่าฮะ
เฮ้ยให้ให้เราไปคุยกับตัวนี้เว้ย
นี่ไอหัวเห็ด
นี่ให้เรากดอะไรสักอย่างมัน
ไอหัวเห็ดไอหัวทอง
นี่แล้วเราก็จะได้ achievement
ไอเอ็ม
จบ ใช่ไหม
อาชีพเมนมาว่ะ
นี่แล้วก็จะเป็นผีอันนี้น่าจะเป็นด่านต่อไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวดูก่อน
นี่ไงจบ
The end
ว้า
จบแล้ว
วเร็วแต่ที่สุดก็จบสักที
จบแล้ว มา ปิดคลิปกัน
โอ้ เสียงดังมาก ได้ปิดคลิป
มามาปิดคลิปกู
มาดิปิด อันนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่หน้านี้ไปเลยได้อยู่หน้านี้ไปเลยปิดกูปิดหน้านี้ไปเลย
ไหน โอเค ก็จบกันแล้วนะครับกับแมป The Mimic
นี่น่าจะน่าจะหมดแล้วมั้งน่า
นะครับใน อีพี สุดท้าย
น่า
อ่า อี พี สุดท้ายหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว อี พี สุดท้ายหมดแล้ว นะครับก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้กันด้วยนะ
โอเคครับและก็ก็อยากให้
ใครอยากเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์ในเกมผีแบบไหนคอมเมนต์มา
ขอ ไม่งั้นเดี๋ยวผมไปหาเลย
เดี๋ยวเราจะสรรหาลองเล่นดู
ใช่เดี๋ยวจะ
ถ้าได้นะ
เราก็ไม่เล่นอยู่ดี
หาเรา
เราก็ไม่เล่นอยู่ดีถึงปีมา
เหี้ย
<laughs> อ่ะ ในเราสามวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ไปปิดคลิปปิดคลิป